คำนี้เพลงอะไร
เออ
เอ
โอ้ มึงไม่ช่วยเพื่อนเลย
อ
เออไม่เอาอะไรเลยข้างหลังอะ
เอาแล้วเหรอนี่เอาแล้วเหรอ
เอาแล้ว
เอาแล้ว คำแรกแค่
แค่ใช่ไหม
แค่
แค่
แค่ที่เป็นแบบกระเพาะ
แค่คนหนึ่งคนเป็น
ใช่ไหม แค่
เออแค่แค่
หนึ่งคนคนหนึ่งคน
ไม่มีใครฟัง
คนที่รักเธอไกลไกล
แค่
คำที่สอง
อ้าว
ไม่ไม่ใช่เหรอ
รีบจังอ่ะ
ให้มึงเอาสักเพลงดิโอ๊ค
ใคร แค่ให้ใครแห่แห่
เฮ้ย
มึงไม่ช่วยเพื่อนเลยเอ้าคำต่อไป
แค่ให้แค่ให้ โอ้เพลงไม่
ฉัน
แค่ให้ฉัน
ไม่หน่อยดิไม่หน่อยดิแค่ให้ฉัน
ให้ฉันไปไหน
เก่ามาก
เพลงผู้ชายเก่ามาก
เก่ามาก แค่ให้ฉัน
ชื่อเขาสองพยางค์
โบลิ่ง
โบนัส
โบวี่
โบวี่ไลออนแล้วทำไม
คำต่อไปเอาคำต่อไป
ทำไมถึงคิดว่ากูจะได้เพลงนี้วะ
ได้
แค่ให้ฉันได้
แค่ให้ฉันได้
อยู่ในชีวิตเธอ
อุ้ยอยากอยากมาเป็นส่วนหนึ่ง
ต่อไป บอกบอก
แค่
บอก
ใคร
ให้ฉัน
เธอ
อ่า
บอกเธอสักคำจะได้ไหม
สักค
ไอ้เหี้ยมันก็ได้นะมัน
แล้วมัน
ำทำไมมันเป็นตรงนั้นวะถ้าโบรู้จักนี่ทุกคนประหลาดใจเลยนะเว้ยขอ
ก็ได้นะไอ้เหี้ย
เออ
ฮึมฮัมสักหน่อย
เออ
คือเคยฟังแต่กูจำไม่ได้แล้วมันนานมาก
กูนึกว่าเพลงสันทนาการ
น้องๆเจนอัลฟาครับอ๋อเพิ่งเกิด
โอ้ไปถามเด็กใหม่
ใครรู้
ดีมันไม่บอกเจนเบต้าไอ้เหี้ย
คอมเมนต์
เออ
เออ